มาแล้วครับตัวเดียวเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันสเปนลาลิก้าเกมมันปลายซีซั่นนัดที่ สามสิบหก นะครับในศึกศักดิ์ศรีสุดดราม่าที่มีทั้งน้ำตาและเกียรติยศในเกมเดียวครับกับคู่ของบาร์เซโลนาเจอกับทางเรอัลมาดริดนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเพิ่งอกหักจากแชมเปี้ยนลีกร่วงตกรอบในช่วงการต่อเวลามานะครับทำให้ตอนนี้หันมาเน้นลาลิก้าเต็มตัวครับถ้าชนะนัดนี้จะทิ้งห่างมาดริดเจ็ดแต้มและขออีกแค่นัดเดียวครับก็จะคว้าแชมป์ทันทีครับฤดูกาลนี้บาร์ซ่าเนี่ยคมชัดในเอลกลาซิโก้นะครับฟันทั้งบอลถ้วยแล้วก็รวมถึงในลีกมาได้ทั้งหมดครับ Head to Head เนี่ยชนะมา สี่ศูนย์ ในนัดล่าสุดนะครับที่พบกันคือชัยชนะห่างสุดของเอลกลาซิโก้ในรอบหลายปีนะครับฮันซี่ฟลิกคุมทีมเจอราชันสามนัดชนะรวดครับถือว่าเป็นสถิติที่คมแบบสมบูรณ์ฝั่งเรอัลมาดริดเองยังมีลุ้นกลับมาลุ้นแชมป์นะครับแต่ต้องชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะกลับมาไล่จี้ห่างเพียงแค่หนึ่งแต้มอันเชลติเองจะลงคุมเกมเอลกลาซิโก้ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับก่อนอำลาสโมสรหลังจากจบฤดูกาลครับ มาดริดเนี่ยเพิ่งกลับมาชนะในลีกนะครับแต่ว่าต้องเจอกับทีม top top ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ซีซั่นนี้พวกเขายังไม่ชนะเลยนะครับด้วยสถิติเสมอสองแพ้หนึ่งเจอกับบาร์ซ่าแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับบาร์ซ่าเนี่ยฟอร์มในลีกยังมั่นคงครับแถมได้เลวันดอฟสกี้นั้นกลับมาคืนสนามที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูด้วยเลวานเนี่ยยิงใส่มาดริดมาแล้ว สิบเอ็ด ลูกครับรวมถึงอีกสามประตูในซีซั่นนี้นะครับฝั่งของมาดริดเองต้องหวังพึ่งจากเอ็มปาเป้ที่ยิงใส่บาร์ซ่า แปด ประตูจาก เจ็ด นัดนะครับเกมนี้โอ้โหไม่มีทางออกอื่นเลยครับนอกจากพวกเขานั้นต้องเดินเครื่องเอาชนะทางเจ้าบุญทุ่มที่ดูคมกว่าครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับคิดว่าทางบาร์ซ่าเองจะเป็นฝ่ายที่เฉือนเอาชนะได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วจ่อแชมป์ครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์แบบนี้นะครับสามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ